ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเปิดแผนปฏิบัติการรองรับสถานการณ์การสู้รบในเมียนมาเพิ่มกำลังพลและยุทโธปกรณ์ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนไทยเมียนมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามแผนเผชิญเหตุของกองกำลังป้องกันชายแดนโดยเฉพาะในพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวร ด้านศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากดูแลด้านมนุษยธรรมแก่ผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว หก พื้นที่จำนวน สามพันยี่สิบเจ็ด คนคือที่ท่าทรายรุจิราสำนักสงฆ์วังคาบ้านวังตะเคียนใต้ท่าข้ามที่ สามสิบสาม และท่าข้ามที่ สามสิบห้า บ้านวังตะเคียนหมู่เจ็ด อำเภอแม่สอดและบ้านหนองหลวงอำเภออุ้มผางส่วนกรณีทหารเมียนมาเข้ามายังฝั่งไทยแนวทางการปฏิบัติจะปลดอาวุธและจะตรวจสอบคัดกรองตามหลักสากลจากนั้นจะนำทหารเมียนมาเข้าพื้นที่รองรับที่จัดเตรียมไว้โดยจะให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมพื้นฐานในขั้นต้นเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วจะดำเนินการส่งกลับเมียนมาทั้งนี้โดยความสมัครใจ หากเป็นกรณีที่การสู้รบล้ำเข้ามาในเขตไทยเช่นมีเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์อากาศยานไร้คนขับทิ้งระเบิดหรือมีกระสุนตกเข้ามายังฝั่งไทยแนวทางการปฏิบัติทางหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรได้วางกำลังตลอดแนวด้านตรงข้ามพื้นที่การสู้รบซึ่งสามารถส่งสัญญาณหรือป้องปรามป้องกันการปฏิบัติดังกล่าวจากเบาไปหาหนักได้เช่นการยิงกระสุนควันเพื่อแจ้งเตือน โดยสถานการณ์ปัจจุบันมีเพียงกระสุนปืนขนาดเล็กตกมายังฝั่งไทยทำให้ทรัพย์สินของราษฎรไทยได้รับความเสียหายเล็กน้อยเช่นบ้านเรือนและรถยนต์แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตโดยทางการไทยจะมีมาตรการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นตามความเหมาะสมต่อไป นอกจากนี้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้ประเมินสถานการณ์แนวโน้มและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับไทยโดยตรงซึ่งหากกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเมียนมาสามารถยึดครองพื้นที่ได้แบบเบ็ดเสร็จไทยอาจจะต้องปิดด่านพรมแดนหลายแห่งเนื่องจากฝั่งเมียนมาไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายปฏิบัติงานประจำอยู่เช่นตำรวจศุลกากรตรวจคนเข้าเมืองซึ่งจะทำให้ไม่สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆต่อไปได้รวมทั้งอาจมีผู้หลบหนีเข้ามาทำงานในพื้นที่ชั้นในของไทยเพิ่มมากขึ้น ด้านกองทัพอากาศฝูงบิน สามศูนย์สอง ได้ส่งค่ะได้ส่งอากาศยานไร้คนขับบินขึ้นจากกองบินสี่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรในการลาดตระเวนตามแนวชายแดนและภารกิจที่ไม่ใช่การรบเช่นการค้นหาผู้ประสบภัยหรือการเฝ้าระวังไฟป่า